มารีครับช่วงนี้แบบมีน้ำมีนวลขึ้น แล้ว
อืม
มีคนทักบ้างไหมครับ
หรอคะ
อ่า
มีแต่แบบสังเกตเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
มารีมองมารีมองกล้อง
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยนึงค่ะแล้วก็พยายามลดอยู่เนี่ยพยายามงดแป้งอยู่ค่ะ
ขึ้นมาเยอะไหมครับน้ำหนัก
ไม่เยอะค่ะขึ้นประมาณ2-3 โลอะ
แสดงว่าเราก็รู้สึกตัวเองอยู่
ใช่ค่ะแต่ก็แบบ คือเป็นคนที่แบบน้ำหนักก็จะแบบเดี๋ยวขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ลงแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเป็นคนอย่างแบบเหมือนขึ้นเยอะก็เราก็ลงเยอะด้วยอะค่ะ
เรานอยไหมคะแบบพอแบบมันขึ้นเยอะ
ก็บ่นตัวเองแล้วก็ลดเองพอลดเองก็รู้สึกว่าตัวเองผอมแล้วแล้วก็เห็นว่าตัวเองกินได้ก็เลยกินเอง
อ่า
แล้วก็ขึ้นมาใหม่
ก็แสดงว่าขึ้นง่ายลงง่าย
ก็วนอยู่อย่างเงี้ยใช่ค่ะขึ้นง่ายลงง่ายค่ะ
แต่ทางผู้ใหญ่ก็ไม่ได้มีทักว่าแบบควรจะลดนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อไม่มีเลยค่ะ
มีคนทักช่วงนี้ว่าดูมดูมขึ้น
ค่ะ
ดูอึมขึ้น
ดูมา เออดูมดูมขึ้น
อ๋อ
เออ
โหผู้หญิงก็ต้องมีเคล็ดลับของเขาน่ะ
อ่าจริงๆเราไปทำมาหรือเปล่ามารี
โหไม่รู้
หลายคนหลายคนอยากทำเพื่อแบบใส่ชุดสวยขึ้น
ขึ้น
เรามีคิดบ้างไหมครับ
โหยไม่รู้จะตอบไงเนี่ยไม่ตอบได้ไหมเขิน
อ๋อ
คิดเอาเองใครอยากคิดยังไงคิดอย่างนั้น
แสดงว่า
แปลว่าอันนี้คือ
เออ
แปลว่าเรา
เป็นเทคนิคเหรอ แปลว่าอันนี้คือเทคนิค
ค่ะ
ตัวช่วยอย่างนี้ไหมเอ่ย
ป้าไม่รู้จะพูดไงอ่ะ
ก็คือ
คือเราไปทำ
อ่า
อ่า
เออทำมา
อืม
อ่า
เพื่อความมั่นใจ
ตัดสินใจนานไหมคะมารี
นานมากตัดสินใจนานมากเป็นปีๆคือไม่เคยรู้สึกว่าอยากทำอะไร เลยแต่ว่ารู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่แบบ มันเหมือนมันแบบเวลาผู้หญิงแต่งตัวเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าทรง cutting ทุกอย่างมันมาเพื่อแบบมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพิ่มมาหลายครับไหมครับ
ไม่ค่ะเพิ่มมาหน่อยกระจึ้งนึง
เออ
แบบว่าน้อยมาก
ปรึกษาใครไหมก่อนไปทำเพื่อนๆใน
เยอะเลยค่ะปรึกษา แม่ปรึกษา โอ้โหเยอะมากอะแบบเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใครที่เคยไปทำมาเราก็ปรึกษาเราก็แบบโหนานมากค่ะ
พอได้มาแล้วมั่นใจมากขึ้นไหมในเวลาแต่งตัวทำอะไรกัน
ก็มากขึ้นค่ะมากขึ้นง่ายขึ้นชีวิตง่ายขึ้นแต่ทุกวันนี้ยังมีคนทักเลยนะคะว่าแบบโหแบบโบมากเลยเห็นสะดือเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าไม่มีใครทักเราว่ามันดูดูมดูมขึ้นใช่ไหม
ขึ้น
ค่ะ ไม่มีนะคะ เนี่ยวันนี้วันแรก
ตอนแรกมันไม่ออกมาดูมดูมเงี้ยเหรอ
ไม่ ใช่ไม่
ปกติเรายังปิดอยู่เลยอะไรอย่างงี้
ก็ปกติ ไม่หรอกก็เป็นคนแบบชอบแต่งตัวแบบเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบเปิดเปิดอยู่แล้วอะแบบก่อนก็เปิดหลังก็เปิดตลอด
ตอนนี้มันเข้าที่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้มันเข้าที่หรือว่าอะไร
ค่ะ
อันนี้ไปทำมานานได้เท่าไหร่
เปลี่ยนเรื่องได้ไหมอะ
ไปทำมานานได้เท่าไหร่แล้ว
นานแล้วนานแล้ว
ทางโชแปงเขาว่าไงบ้าง
ค่ะ
เขาแซวไหม
เขาไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เขายังไงก็ได้
มีปรึกษาไหมถามโชแปงแบบเออเราจะไปเพิ่มมานะ
ไม่ ไม่ซีเรียส ค่ะ ก็มีปรึกษาว่าแบบเออแบบมันจะน่ากลัวไหมมันจะแบบดูแย่ไหมหรืออะไรเงี้ยแต่เขาก็คิดว่าแบบถ้าทำให้เรามั่นใจก็ทำแต่ก็ทำในระดับที่แบบ แค่เพิ่มความมั่นใจ อะไรอย่างงี้
เขามีชมไหมครับว่าแบบเซ็กซี่ขึ้นนะแต่งชุดดูสวยขึ้นอะไรอย่างงี้
ก็ไม่นะคะก็ยังแบบว่าทุกวันนี้แบบโหก่อนอันนี้รู้สึกว่าแบบการที่ใส่เกาะอกแล้วเกาะอกมันไม่อยู่เนี่ยเป็นเพราะว่าไม่มีนม <laughs> มีนมแล้วมันก็ยังหลุดเหมือนเดิมค่ะมันไม่ได้
หลังจากนี้จะมีแบบงานเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ที่เราสนใจ
เออ
<laughs> อืมไม่เกี่ยวหรอกค่ะ
ทำมาแล้วไม่อยากจะแบบ
สาธิตเออ
นี้เหรอ
อืม ไม่เกี่ยวก่อนหน้านี้ก็ใส่นะบิกินี่แต่ส่วนมากแบบใส่ชีวิตประจำวันเวลาแบบว่ายน้ำกันเองกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยได้แบบ คงยังไม่พร้อมมาหุ่นก็ไม่ได้ firm ขนาดนั้นค่ะขอแบบว่าฟิตหุ่นอะไรอย่างงี้ก่อนดีกว่า ก็มีบ้างค่ะแต่ก็ยังไม่พร้อมอย่างที่ว่า